กราบสวัสดีท่านผู้ชมจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าเนาะ กลับมาสู่ช่องอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะมานำเสนอบาร์บีคิวเด้อพี่น้อง บาร์บีคิวไก่ไม้ละ 10 บาทละเบิ่ง ก็สิมีกึ๋นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมีตับ ตับไก่พี่น้อง นี่ล่ะจ้าบาร์บีคิว หลายๆ อย่างนี่ล่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าสับบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ขี่มอไซค์ผ่านไปก็เลยเห็น จอดซื้อซาบาดนี้ นี่ก็มีแหนมนำจ้า แหนมหมูแล้วก็หมูยอพี่น้อง แล้วก็ผัก มามาพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า กลับมาจากทะเลพี่น้องเอ้ย หิวข้าว ซิมเบิ่งก่อน ปลาร้าเป็นจั่งใด ไก่บ่พี่น้อง จ้ะ ปลาแดกแจ่ว ผักบ่หลายปานใดเด้อจ้ามื้อนี้ ปลาแดกแจ่วสุดยอดเลย ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาทพี่น้อง หมูยอ เบิ่งพี่น้องน่ากินบ่ เบิดจานนี่แซ่บปลาแดกแจ่วพี่น้องเอ้ย ปลาร้าแซ่บ
There were thousands of people in the park. There were all kinds of events going on. Lots and lots of young people. Lots and lots of young women. And a place where they feel safe. And then at some point that day, two women, Denise Naslund and Janice Ott, disappeared from Lake Sammamish Park.
ทะเลคนก็หลายอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง เต็มหาดคือกัน กะล้นกะตะ คนหลายหลาย คุยปลาแดกแจ่ว อาหารหลายๆ แซ่บย้อนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย อาหารหลัก
Some of the witnesses at the park had seen a suspect approach both of the women who went missing.
แซ่บพี่น้อง
Was laying on the beach with three of her friends and went back to the restroom, which was about 60 feet. And that's when this same suspect, with his arm in a sling, approached Denise Naslund, standing nearby the restroom, with a similar story, and she went with him. We believe
ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ